ถ้ามี Toyota แล้วก็ต้องมี Honda ครับ เราเลือกแต่ละอันนี้ชวนตีทั้งนั้นเลย
ชวนกัน
Honda เนี่ยผมอย่างนี้ดีกว่า รู้สึกว่าทำไมหลังๆเนี่ยถึงทำรถออกมาได้แบบผมบอกไม่ถูกอ่ะคือความใส่ใจในการทำให้รถมีความละเอียดทนทาน
ครับ
ลดลง
ลดลงเยอะมากด้วย
ในมุมของคนที่ต้องงัดรถบ่อยๆเนี่ยเจออะไรมั่ง
ไม่ต้องถึงขั้นกับช่างหรอกครับ ดูในโซเชียลก็เห็นละ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างตัวใหม่เนี่ยที่เมื่อกี้พี่บอกว่า Accord ถูกไหม
อืม
ก็ Civic Accord rack พวงมาลัยพังหลายคนเลยไม่รู้ไม่
ซึ่งนี่คือรถใหม่
ใหม่ครับใหม่ก็คือตัวปัจจุบันโฉมล่าสุดเนี่ยยังไม่ข้าม 2 ปีเลยมั้งใช่ไหมนี่คือปีที่
ๆอืม
2 ซึ่ง rack พวงมาลัยเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเปราะบางขนาดนั้น ในภาพรวมของเขาเนี่ยผมเห็นทั้ง CRV ทั้ง Accord ทั้ง Civic เนี่ยเป็นกันหมดเลย ซึ่งเขาแชร์ตรงนี้กันอยู่แล้วล่ะถูกไหมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำอะไรอยู่เหมือนที่พี่พูดนั่นแหละครับกำลังงงๆเหมือนกันว่าคุณภาพเขาหายไปไหน
อืม
เขาอาจจะทำ cost ต่ำลงไปซะจนแบบมันไปหายตรงนั้นหมดไง อย่างราคา City Turbo อย่างเงี้ยตอนนี้ราคาก็แบบว่า โอ้โห จะบอกว่าร่วงก็ร่วงพี่ แต่ว่ามันมากกว่านี้ก็ไม่ได้ไง ดูรถจีนลดราคากันแบบว่าตุ้มตามตุ้มตาม
อืม
ไปเล่นเรื่องประหยัดน้ำมันซะก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เท่าที่ควร
ใช่แล้วมีคู่แข่งจ่อคอหอยแบบจ่อเหมือนประชดอ่ะอย่างเช่น MG3 ตัวใหม่โห
ใช่ รอเลย
ราคามาแบบเนาะแล้วเครื่องก็แรงแบบเกือบ200แรงม้าในแฮชแบ็กคันจี๊ด
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้ขายดีนะแต่ก็ทำให้คนที่จะซื้ออันเนี้ย
ลังเล
เราไม่ติดแบรนด์อ่ะก็ลังเลอยู่เหมือนกันอ่ะ
อืม ใช่ คือบางทีงบจำกัดก็จะมีตัวเลือกที่มันไม่ได้ดีมาตรฐานไม่ได้ใหม่หรือดีเท่านะ แต่ว่าเขาได้ความใหม่ เขาได้ความสด ได้จอที่แบบ
อืม
โอ้โห แฟนซีได้อะไรต่างๆ ที่คืออะไรคือมันใหม่มันดีกว่าเสมอฮะ Honda City นี่ตั้งแต่ผมเกิดอะ
แต่ว่า City รุ่นนี้ก็ใหม่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ความเป็น City ไงพี่ Honda City มันคือ Honda City อะมันไม่ใช่รถที่แบบว่าคุยเราต้องซื้ออะ
นะครับ
ครับ
นอกจากตัวปัญหาทั้งหมดทั้งมวลในด้านคุณภาพอ่ะเพราะเนื่องจากว่าผมเข้าใจแหละว่าจริงๆน่าจะมีความงงงวยในเรื่องกลยุทธ์ทาง product อยู่พอสมควรก่อนหน้านี้จริงๆ Honda มีทั้งเครื่องแบบเทอร์โบ Civic อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ปรากฏอยู่ๆก็ตัดตัวเครื่องเทอร์โบของ
ครับ
Civic ทิ้ง
ไปเลย
ไปเลยอยู่ๆก็ตัดทิ้งแล้วเหลือแต่ไฮบริด
หายไปดื้อ
เออแล้วซึ่งผมว่าน่าจะมีความเข้าใจผิดหรือวางกลยุทธ์ไม่เคลียร์แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนกันระหว่างทางแน่ๆเลย
ๆใช่ครับเพราะว่า
แต่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น eHEV หมดแล้วน่าจะชัดเจนมากขึ้นว่าหลังจากนี้จะไฮบริดเต็มตัวมากขึ้น
จริง ๆ มันเป็นอะไรที่น่าประหลาดมากเลยนะฮะ ที่มี option ให้เลือกระหว่าง eHEV กับ VTEC Turbo
เปล่าไม่สำหรับรถ city เนี่ย city car หลายๆคนยังไม่พร้อมจะรับไฮบริดและราคาก็ยังไม่ไหวไง
ใช่ฮะ แต่ว่ามันดูหมายถึงว่ามันดูสับสนจริง ๆ แหละ ที่มี option ให้เลือกแบบสุดโต่งต่างกันขนาดนี้
คิดว่าอนาคตตัว 1.0 เทอร์โบจะไปไหม
ผมว่าก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่ครับ มันเป็น minimum ของการประหยัดน้ำมันและ performance ในรถเครื่องที่น้อยที่สุดแหละ เพราะว่าต่ำกว่านี้ก็คงจะไม่เห็นใช่ไหมพี่ว่าไหม
แล้วเอาจริงๆมันจะมีปัญหาเรื่องความทนทานตามมาในอนาคตนะผมว่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ถือว่าไซส์แบบเล็กปวดใจอยู่พอสมควรแล้วรีดพลังออกมา120กว่า
ถูกต้องใช่ overpower
กว่าตัวแล้วอย่าลืมว่าในตลาดเนี่ยเจ้าเนี่ยถือว่าถูกเค้นมากที่สุดในบรรดาอีโคคาร์เพราะว่า
ใช่
นิสสันตัว Almera 1.0 ก็
ด้วยครับท็อปร้อยร้อย
122 แรงม้าไม่แน่ใจว่าอนาคตที่มันเริ่มแบบเลย5ปีขึ้นไปอ่ะหมดประกันแล้วนี่แหละจะมีปัญหาอะไรให้ต้องมาปวดหัวหรือเปล่าคราวนี้พูดต่อนิดนึงก็คือแล้วคิดว่ารถรุ่นไหนที่อาจจะไม่อยู่แล้วบ้างสำหรับ Honda ในอนาคตผมให้คันแรกก่อนเลย WRV ครับคือมันเป็นผมว่าเขาวางกลยุทธ์ไว้ดีนะณเวลาที่เขาวางกลยุทธ์อ่ะคือมันถูกออกแบบไปว่า WRV หรือว่าตัว BRV อ่ะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันแชร์กันแต่มันดันตั้งราคามาแบบลืมไปว่ามีรถจีนอ่ะซึ่งตอนนั้นตอนที่เขาวางแผนมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะมันเพิ่งมา
อืม แล้วสมมุติว่าถ้าเป็น BRV ที่หายไปแทนแล้วครับ เพราะว่าราคา BRV สูงกว่านะถูกไหม
BRV แต่ BRV ยังขายได้ นะ
มากกว่าเหรอ
หน่อยนึงแต่
ว่า
นิดนึงคืออาจจะหายทั้งคู่แต่ผมว่าถ้าตัวไหนชัวร์มากๆคือ WRV
อืมเพราะว่ามันความเป็น City SUV มันไม่ตอบโจทย์เนาะ SUV ก็ต้องเป็น SUV
ปัญหาเดียวของมันคือมันดูไม่คุ้มค่า
อืม
อย่างที่เราคุยกันน่ะพี่ตาว่า WRV เนี่ยในงบ 800,000 เนี่ย
ครับพี่
แต่เราเห็นรถหน้าตานั้นน่ะ ขนาดนั้นน่ะ
ครับพี่
แล้ว หัวเกียร์อันเดียวกับแจ๊สอ่ะ
ครับพี่
แจ๊ส GK
อันเดียวกัน
เก่าเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าจะซื้อเก่าๆอย่างนี้ไปทำไมแล้วต้องบอกอีกเรื่องนึงนะคือแพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ปัจจุบันของ Honda เนี่ยบางตัวเนี่ยลากมาแล้ว20ปีซึ่งก็ต้องบอกว่า
20 ปี
engineer เขาเก่งนะแต่ว่า
ครับ
มันก็เริ่มโชว์อายุของมันให้เห็นนะว่าแพลตฟอร์มเดิมๆอุปกรณ์เดิมๆที่ใช้รีไซเคิลอ่ะเริ่มดูหน้าตาโบราณ
ด้วยยุคด้วยสมัยเนาะมันเปลี่ยนไปด้วยดีไซน์เขาก็จะใช้เหมือนเดิมจนทุกวันนี้ไม่ได้
ใช่ ใช่หัวเกียร์ดูหน้าตาทำไมมัน20ปีหรือว่าเบ้าหน้าจออย่างเงี้ยทุกๆคนที่ถอย Honda มาผมเห็นเปลี่ยนจอ Android เกือบหมดอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่เถียงเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลยผมเห็นมาหลายคันแล้วจอก็จะเป็น ดิน ขอบจอ bezel หนา
ขอบชีตขอบชีตดำๆเลย
ๆขอบหนาเลยหนาเลยแบบดูไม่ได้เลย
เนาะยังไม่ปรับตรงนี้ให้เร็วพอมีความงงงวยในการวางกลยุทธ์ Product และยังใช้มุกที่ตัวเองเก่งตัวเดิมๆจนทำให้ปรับตัวกับจีนไม่ทันก็คือการลดต้นทุนที่เก่งทำเรื่อง Packaging Design ที่ดี
เห็นภาพประกอบไปด้วยแล้วก็ไม่แปลกใจ ว่าทำไมน่าจะไปเนาะข้างในนี้เหมือนเดิม
มันวินเทจ
เหมือนเราเห็น GK เปิดตัววันแรก
แต่ลองนึกภาพรถคันเดียวกันเนี้ยถ้าขาย 600,000 พี่ว่าวิ่งไหมผมว่าไปผมว่าได้ผมว่าขายได้ชื่อชั้น Honda ขาย 600,000 ผมว่าสบาย
สิ่งที่ผมจะพูดก็คือมันคงทำไม่ได้ <laughs> คงทำละใช่ต้นทุนอาจจะไม่ได้ใช่มันกลายเป็นน้องเล็กสุดในตระกูลของมันถูกไหมซึ่งเล็กเกินไป
ต้นทุนอาจจะไม่ได้ ใช่
อาจจะเล็กเกิน
มีคนต้องการรถรุ่นนี้ไม่งั้น BYD Dolphin ก็คงขายไม่ได้
เอาหมายถึงด้วยราคาไงครับพี่ถ้าด้วยราคาแล้วไซส์เนี้ย
เพราะ ผมบอกว่าปัญหาคือแค่แพงไป
ใช่ครับใช่
คุณต้องขายทำต้นทุนให้ได้ขายให้ถูกลง
ใช่ครับ
รถรุ่นนี้มีคนต้องการแต่มันทำไม่ได้ครับเพราะนั้นผมเลยแทงไว้ว่ารุ่นใหม่ของ
แต่ว่าทำไม่ได้แล้ว
WRV จะมีแต่มันต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่หมดเลยน่าจะเป็นรถที่ถูกพัฒนาโดยที่มีตลาดอินเดียเป็นตัวตั้งอินโดนีเซียเป็นตัวตั้งแล้วใช้วิธีลดต้นทุนแบบจีนมาทำให้ได้
อืม
crossover ในราคาที่ดีขายในเมืองไทย
ผมก็ยังคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะเพราะว่าเขาแชร์อะไรแชร์อุปกรณ์กับหลายรุ่นถ้าจะใหม่เลยมันจะต้องใหม่แบบ Toyota ที่ใหม่แล้วก็เอ้ยอันนั้นก็มีใหม่อันนี้ก็มีใหม่เป็น all new อันนั้น all new อันนี้ซึ่งตอนนี้ Honda ขาดเรื่องนี้จริง
ไม่เป็นไรก็เป็นหน้าที่เขาแหละที่ต้องไปหาวิธีทำให้ได้อ่ะตอนนี้ตลาดไม่รอเขาแล้วอ่ะอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าไปแน่
ๆใช่
Accord ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากเข้า ICU
ICU เลยฮะ
ใช
หมายถึงตัวล่าสุดของเขาถูกไหม
่ ใช่จริงๆราคาทำมาดีนะแต่ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดคือทรง
หน้าตา หน้าตาเขาเป็นยังไงพี่บูลลี่ หน้าตาน้อง Accord ได้ยังไง
ให้ภาพมันฟ้องเอางี้คุณมันต้องคุยกันมากรถราคาเกือบ2 ล้านน่ะคุณว่าหน้าตามันควรจะใกล้กับอะไรล่ะ
มันก็ควรจะไปใกล้กับอีกหลายอย่าง
เบนซ์ BM
Benz BM ใช่
อ่ะก็ง่ายๆคุณต้องขับกับเบนซ์ BM Audi แล้วดูไม่โหลอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่
เออ option อะไรแบบมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยประเด็นสำคัญมันคือภาพลักษณ์อะ
อืม
รถแบบนี้มันซื้อเพื่อภาพลักษณ์แล้วว่ามันไม่ซื้อเพื่อเหตุผลน่ะ
ใช่ครับเพราะว่าราคามันก็โดดไปนู่นเลยเนาะ1,799,000
อือหือ
ด้วยความที่ Honda พี่มันจะไป performance สุดก็ไม่ได้
อือหือ
เนาะแล้วด้วยความที่มันจะไปประหยัดน้ำมันเหมือนกับเพื่อนเขาก็กลายเป็นว่าคุณจ่ายแพงไปอีกสำหรับการที่คุณจะต้องการประหยัดน้ำมันถูกไหม
ด้วยแบรนด์เนี่ยด้วยแบรนด์เขาคิดว่าด้วยแบรนด์ไม่ควรจะลงราคามามากขนาดนี้
ด้วยแบรนด์ พี่เอกก็เลยมองว่า Accord นี่น่าจะไปเนาะ
คือไม่ได้ไปแบบเร็ววันนะแต่ว่าผมว่าก็รุ่นใหม่ก็ไม่น่าจะต้องคิดอะไรมากแล้วอะ
จางๆไปใช่ไหมฮะ
เพราะว่าลูกค้าหนีไปซื้อ CRV กันหมดละถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วในเชิง Engineering คิดว่าทิศทางของ Honda น่าจะไปทางไหนจะเป็นถัดจาก eHEV จะพัฒนาไปต่อยังไงไหม
สิ่งที่ผมเห็นโดยตรงของ Honda เลยนะครับเนี่ยด้วยความที่เขาเคยเป็นผู้นำด้านความประหยัดมากกว่า Toyota อีกด้วยซ้ำ
อืม
ด้วยความมีวาล์วแปรผันมีลูกเล่นจุกจิกในเครื่องยนต์ของเขาที่ค่อนข้างจะพิเศษทุกวันนี้มันหายไปแล้วทุกวันนี้มันไม่มีถ้ามันมีจุดนี้กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาอาจจะได้เป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งเช่นระบบ eHEV ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาพัฒนาจุดนี้ให้มันเหนือกว่าแบรนด์อื่นๆได้เนี่ยโดยที่ตัวเลขในการประหยัดน้ำมันมันฟ้องเนี่ยอันนี้เป็น way ของเขาเลยเพราะจุดยืนของเขาก็คือ Honda เนี่ยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและเป็นรถที่ใช้งานคือมันมีอยู่ยุคนึงของผมอะที่ไม่มีรุ่นไหนสู้ Honda ได้เลย
เราขอย้อนให้น้องๆรุ่นใหม่เห็นภาพ
ครับ
Honda เมื่อ30 ปีที่แล้วก่อนแล้วกัน
ประมาณ30ปีที่แล้วครับใช่
Accord ตาเพชร มันคือรถที่แบบเราคิดระหว่างจะซื้อ Accord ตาเพชรกับ BM อ่ะนึกออกใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องกลับไปเลเวลนั้นให้ได้ด้วยกิมมิคเดิมของเขาที่เขายืนหนึ่งเรื่องประหยัดน้ำมันแต่ทำไมเขาถึง ดูประหยัดได้แล้วเทียบชั้นกับรุ่นที่สูงกว่าได้ด้วย นั่นแหละฮะตรงจุดเนี้ยที่ผมว่าเขาสามารถพัฒนาได้อีก
ผมขอไว้ 3 เรื่องสอดคล้องกับพี่ตาคือ 1 ครับ รถที่มาหลังจากนี้ต้องเพิ่มแรงม้าอย่างต่ำประมาณราวๆ 25% ทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับใช่
เพื่อให้ performance อยู่ในระดับที่พี่ตาพูดถึง
ใช่ครับ
คือลูกค้ารู้สึกว่า
แล้วไม่ได้กินน้ำมันขนาดนั้น
ซึ่งเขาต้องขยายแบตเตอรี่ไงคือทำไงวิธีตอนนี้ก็คือเครื่องสันดาปคุณอาจจะใช้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คุณอาจจะรีดประสิทธิภาพตรงนั้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแต่คุณเอาแบตเตอรี่ไปช่วยเยอะ
ครับ ครับ
ก็น่าจะทำให้เรื่องนี้สามารถ achieve ได้ไม่ยากหนัก
ใช่ หรืออาจจะไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง material ในการสร้างเครื่องยนต์ใหม่ก็ได้ไปลงลึกในไปวิจัย material อีกทีหนึ่งว่าสามารถขัดเกลาอะไรตรงนั้นได้หรือเปล่า อย่างเช่น Toyota ที่เขาทำไปกับตัว Camry ล่าสุดเนาะเห็นว่าเครื่องยนต์เดิมก็จริงจากตัวเก่า แต่มีการวิเคราะห์ลงไปลึกถึงขั้นตัวmaterial ถึงขั้นโมเลกุลของวัสดุว่าเขาปรับให้มันดีขึ้นได้ยังไง แล้วเขาก็ใช้จุดนั้นมาพัฒนา มันเลยนำหน้าตัว Honda ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
จริงๆเรื่องเทคโนโลยีผมว่า eHEV ยังมีความประสิทธิภาพสูงกว่าของ Toyota อยู่หน่อยหนึ่งแต่มันมีข้อได้เปรียบคือมันโบราณกว่านิดนึงแต่มันซ่อมง่ายใช่ไหมแต่ต่
ครับผม ใช
อนนี้ผมว่าเป็นเกมเรื่องการต้องค่อยๆช่วยกันเพิ่มแบตเตอรี่แล้วทำไงให้ระบบอ่ะมีการตัดต่อกำลังที่ลื่นขึ้นอีก
เล่นความเป็น efficiency ให้มากกว่านี้เนาะครับ
ผมเอาง่ายๆเพิ่มแบตเตอรี่เป็นสักประมาณสัก 5-10 กิโลวัตต์จากปัจจุบันที่มีประมาณ1กิโลวัตต์กว่า
อืม
แล้วให้มันทำงานด้วยไฟฟ้าได้นานขึ้น
ครับ
ระบบในการส่งกำลังจากเครื่องยนต์มาเก็บในแบตที่ดีขึ้น มีระบบเก็บพลังงานที่ดีขึ้นอาจจะใช้ระบบพวก KERS เข้าไปนะครับ ลอง search อินเทอร์เน็ตได้ เป็นระบบเก็บพลังงานจากพวกรถแข่งรถฟอร์มูล่าวันที่เขาใช้กัน ซึ่งพวกนี้เอาจริงถ้าตั้งใจว่าจะ up ระบบเทคโนโลยีขึ้นมาจริงๆมันก็ใส่ได้แหละ ในรถที่เป็น range ราคาประมาณเกือบล้านขึ้นไปอ่ะผมย้ำอีกทีก็คือกำลังต้องเพิ่มขึ้นแบบกระฉูดอ่ะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า Honda คือรถจี๊ดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็จะดึงเอาความรู้สึกเก่าๆกลับมา
ใช่ ซึ่งความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันแทบจะหายไปเลยนะ จาก Honda ผมยังจำความรู้สึกที่ VTEC คิก <laughs> โยได้อยู่เลยนะ
ได้อยู่เลย
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมดึงมาประเด็นที่2ผมมี3ประเด็นจริงๆตอนนี้มี4ละ1คือเครื่องยนต์ต้องปรับให้แรงขึ้นชัดเจน
ครับ
2ระบบ infotainment
ขออนุญาตด้วย
กราบเถอะทำให้เหมือนญี่ปุ่นได้ไหมเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็อัปเกรดทั้งระบบ Honda ต้องทำใหม่จะร่วมมือกับ Sony อะไรก็ได้ที่คุณไปทำรถยี่ห้อไฟฟ้าเลยเอามาปรับจอก่อน
เพราะว่าอย่างเช่นรถยุโรปรถอะไรพวกนี้เขาก็จะมีแบรนด์ Entertainment Infotainment ที่มาคู่ใจกับบ้านของเขา
ไม่ถ้ามาขนาดนี้คุณต้องเข้าใจถอดรหัสจากเทสลาแล้วคือรถยุโรปอ่ะจะใช้วิธีว่าทำรถมาก่อนแล้วทำจอมาเสริม
อื
พวกนั้นเนี่ยมันเป็น hardware first car แต่ว่ารถยุคใหม่มันต้องเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เชื่อมกันหมด
ครับ อ่า
คุณต้องดีไซน์ให้ 2 อย่างนี้ทำงานด้วยกัน คือ software first Tesla คือ software first เลย แต่ผมยังไม่เชียร์ให้ Honda ไปเบอร์นั้น แต่คุณต้องคิดรถมาพร้อมซอฟต์แวร์เลยว่าคุณจะใช้ระบบ architecture อะไรในการประสานกัน มันจะทำให้เกมเปลี่ยนเลย Honda จะกลายเป็นรถที่น่าใช้ แต่ตอนนี้ถ้ายังเลือกที่จะเป็นแบบสั่งจากซัพพลายเออร์ขอบหนาๆเป็นขอบชีททำเบ้าไว้อันนึงให้ซัพพลายเออร์เจ้าไหนมาใส่ก็ได้แบบทุกวันนี้
ใช่
ไม่เกิน 3-4-5 ปีลูกค้าจะตั้งคำถามตัวเองว่าซื้อไปทำไมต่อ
ถ้าในเชิงวิศวกรรมแล้วเขาไม่มีการดีไซน์ลงไปลึกถึงขั้น research ใหม่อะพลิกตำราเดิมใหม่กันเลยอะตรงนี้ผมว่าไปแน่นอนไปก่อนใครเลยใช่
แน่นอน 3. เลิก LaneWatch สักทีครับ หยุดให้ LaneWatch สักทีครับ
Lane Watch ทำไมพี่
ขอกล้อง 360 ครับ
โอ้ก็คือปัจจุบันใช้อย่างนี้กันหมดแล้ว
คือ Honda ใส่ LaneWatch มาเพราะตอนนั้นโลกนี้รถต่างๆ มันไม่มีรถจีนที่ให้กล้อง 360 ทุกรุ่นน่ะแต่ก็ยังยืนยันจะให้ LaneWatch ในวันที่ทุกคนไปหมดแล้ว มันต้องเลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้วอ่ะคืออะไรก็ตามที่มันเป็น competitive advantage หรือความสามารถในการแข่งขันที่เยอะกว่าคนอื่นอ่ะคุณค่าที่ให้กับลูกค้ามันต้องเด่นกว่า
ต้องแปลเป็นภาษาวิศวกรรมอีกนิดนึงพี่ว่าอันไหนใช้ได้เหมือนกันน่ะอย่าไปลงทุนมันเยอะ <laughs> ถูกไหมพี่ถ้าสมมติว่า
เยอะ ก็ทำให้เหมือน
Lane Watch เนี่ยระบบของเขาเนี่ยคือเป็นการมอง blind spot เนาะว่าตัวรถเนี่ยเรามีจุดบอด
จุดอับสายตา
จุดอับสายตาที่ตรงไหนซึ่งเทคโนโลยีแบบนี้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ระบบที่ใช้ทุนเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำบางเจ้าที่เห็นในรถยุโรปทั่วไปเป็นเซ็นเซอร์แค่ตัวไม่กี่บาทแล้วก็ใส่ระบบ indicator เข้าไปสักหนึ่งตัวให้มันเตือนเราเหมือนกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยแหละแต่ cost ของเขาเนี่ยหายไปแบบมหาศาลเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่กล้องเพื่อที่จะดูอะไรเราก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วทั้งที่เซ็นเซอร์ก็จับได้ถูกไหมฮะ
เออ เออเป็นไอเดียที่ดี
แล้วก็เป็น indicator LED ได้เหมือนกันไอ้อะไรแบบนี้ที่ผมมองว่าเขาอาจจะหลุดไปใช้นานไปหน่อยอาจจะยังไม่กลับมาแต่ถ้ากลับมาได้ปุ๊บเนี่ยผมว่า cost ที่ตัดไปตรงนี้จะไปใส่กล้อง360จะพี่จะดูใต้ท้องรถเลยยังได้เลยถ้าพี่เอาเนี่ยไปใส่ข้างล่างดูไว้กลายเป็นว่าพี่มาใส่เป็น LaneWatch แทนก็เลยทุนก็เลยไปจมอยู่กับอะไรแบบนี้เต็มไปหมด
อาจจะต้องมีหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเนอะพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ infotainment ที่ล้ำๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมแล้วว่าผมมองว่าในปัจจุบันนะเนาะถ้าเกิดมีระบบพวกนี้อยู่แล้วไม่ลดต้นทุนอย่างเงี้ยเหมือนพี่จีนเขาอะยังไงก็ไม่รอด
โอ้ว่ะจริงจริงจริงเพราะว่ามันเป็นประเด็นหลักของคนในยุคนี้ที่ซื้อรถเลยอะ
ใช่ครับ
ผมเองก็เป็นแบบเหมือนติด YouTube อะมันต้องดูได้อะแล้วยิ่งทุกวันนี้เราเจอเราได้สัมผัสเทสลาสักครั้งในชีวิตเราจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ขาดไม่ได้
เหมือนได้ขับห้องนั่งเล่นไปด้วยเนาะมีทุกอย่าง
มันมากกว่านั้นคือเขามีการ heat แบตไว้ก่อนที่เราจะเข้าสถานี supercharge
โว
มันลิงก์อย่างนั้นเลยอะ
บอกขนาดนั้น
ใช่แล้วก็แผนที่ที่ดีใกล้เคียง Google Map แต่มันดันมีฟังก์ชันอื่นๆที่ใช้กับรถแล้วมัน work กว่าเป็น map เดียวที่ผมกล้าจะใช้แทน Google Map
ไม่ใช้ third party เลยเป็น stand alone ทั้งหมด
เพราะว่า map เป็นประเด็นสำคัญของรถเทสลามากทั้ง warm แบตทั้งอันนั้นนู้นเนี่ยมันอ่านถึงขั้นว่าเอ้ยถนนมีการกำลังจะขึ้นทางชันมันจะมีการเตรียมแบตเตอรี่ไว้พร้อมทางชันอย่างเงี้ยครับคือ
อืม ใช่ครับ
มันเป็น software first car manufacturers อะ
โดยที่เขาไม่มี LaneWatch ด้วยซ้ำ
ใช่ไม่ต้องใส่มา
อะไรประมาณนั้นใช่ใช่
แล้วถึงแม้ไม่มีกล้องหน้าคุณก็ยังทนซื้อ
อ่าใช่ก็ยังได้อยู่บางอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเขาลด
เห็นไหม
cost ตรงนี้ไปได้ในด้านการผลิตของเชิงวิศวกรรมแล้วเนี่ย budget ที่เหลือไปทำอย่างอื่นแล้วจะทำให้ยอดขายดีกว่านี้
จริงฮะโอเคอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่า Honda ควรเริ่มจะพิจารณาได้แล้วนะคืออาจจะต้องนำโมเดลของ Acura บางตัวมาทำในเมืองไทย
ไม่ได้หรอกพี่ เขาฟันธงไว้แล้วว่าเขาอยากจะเอา Acura ไปสู้กับ Lexus
ถามว่าทั้งคู่เนี่ยสภาพเป็นไงอะ
<laughs> เข้าใจเราเข้าใจสภาพสิ่งที่เขาเป็นอยู่แต่ว่าถ้าจะให้เขาแบบ merge กันน่ะก็คงยาก
ผมมองเห็นภาพนี้ว่าจีนได้เป็นตัวอย่างให้เราแล้วว่า1โชว์รูมคุณขาย2แบรนด์ได้ JC มี Hi-Tech ใช่ไหม
อ่าครับใช่ครับ
ฉางอันก็มีอวตารอยู่ในโชว์รูมเดียวกันบางอันอาจจะแยกโชว์รูมซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะผมว่าขายโชว์รูมกันดีแล้ว
อืม
เพราะมันจะไม่เปลืองการหา dealer ใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
ครับผมแล้วก็หลายๆแบรนด์มีคู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำไปได้อะหรือว่า XPeng ที่จริงๆคือมันทำรถมาสู้กับ Tesla สู้ Acura แล้วนะถ้า Honda จะยังจับตลาดล้านปลาย up ในวันที่ไม่มี Accord Long Term Plan ควรจะพิจารณาในการทำ Acura ได้แล้วถ้ายังจะอยากรอดในตลาดเอเชีย
เพราะว่าพึ่งทาง Civic Type R ไปเรื่อยๆคงไม่ไหว
มีใครขับได้กี่คัน
นั่นน่ะสิ
Type R คันละ5ล้านมันไม่ใช่รถสำหรับคนทั่วไปอะครับ
แต่ว่าพี่ได้ Accord หน้าตาคล้ายๆกัน <laughs> เป็นแฝดกันแบบว่าคนละฝา
ไม่นะในตลาดอเมริกาตอนนี้คือหน้าตาคนละทรงเลยนะ
อื
Acura คือสวยเลยหลายๆรุ่นนี่คือผมแบบ
ม อ๋อผมเพิ่งเห็นเขาเปิดตัวรถแข่งเขาไปก็หน้าตาไม่ได้เหมือนกับ
น้ำลายหกอะ
Honda บ้านเราสักเท่าไหร่แต่ก็ดูดีดูดีไปไปได้ไปได้ถ้าเกิดปรับมาทางที่พี่ว่าเนี่ยก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้
เนาะ
ความน่าจ่ายน่า spend เนี่ยมันมีมากขึ้น
ใช่และในวันที่ dealer Honda นะวันนี้ก็ยังต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งอยู่มากนะ
อืมอันนี้ด้านนี้โครงสร้างเขาแข็งแรงมาก
ผมว่าเขาพร้อมจะอัพเป็น Acura ถ้ามันมี business case ที่น่าสนใจ
ใช่ครับด้วยภาวะแบบนี้เขายังสร้างยอดผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายได้มากขนาดนี้เลยผมก็ประหลาดใจเหมือนกันนะ
<laughs> จริงฮะก็ลองแต่ว่าคงยากอ่ะเพราะว่า Acura ตอนนี้มีแต่พวงมาลัยซ้ายมันไม่มีพวงมาลัยขวาขายเลยเนาะเพราะตลาดหลักของเขาคืออเมริกา
อืม ฝั่งนู้นเนาะฝั่งอเมริกา
ใช่ น่าจะยากอยู่ครับแต่ก็หวังว่าพอมาเป็นแพลตฟอร์ม EV ก็อาจจะมีหนทางให้เราขยับพวงมาลัยมาซ้ายขวาได้ง่ายขึ้นไหมนะลองดูแล้วกันครับผม
<laughs> นิดนึง หรือไม่ก็รอหวังพึ่งกับ Honda EN1 ที่เป็นตัวไฟฟ้า
เลิกขายไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ประกอบแล้ว
จบไปเลย
เลิกใช่จบเลย
หายไปแล้ว
คือใส่ไว้ในเว็บไซต์ไว้งั้น
ก็กลายเป็นว่าไม่ได้สู้ทาง electric เหมือนกัน
คือผมว่าจริงๆก็ไม่ขายอะดีแล้ว
Honda เอ้าไม่ได้มา way เดียวกับ Toyota เหรอฮะ
Toyota ขาย50คันแต่ว่า EN1 ให้เช่าแค่เช่าอย่างเดียวอะ
เช่าใช้ผ่านบริษัทรถเช่าชั้นนำอืม
ชั้นนำแค่นั้นผมว่าก็มันก็ไม่วิ่งก็ถูกแล้วอะแล้วรถมันก็ไม่ได้ดีอะไรกว่ารถจีน
ครับ
ในเชิง EV นะ
ครับผม
อย่าดราม่าว่าเอ้ยมันเป็น Honda นะเว้ยไม่เหมือนรถจีนอะไรเงี้ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นกันนะ
เนอะต้องเตือนผู้ชมนิดนึงว่าเราเป็นพวกกันนะ <laughs> เราไม่ใช่คนที่มาวิจารณ์อะไรหลักๆขนาดนั้นเราแค่มองภาพที่มันอาจจะเกิดขึ้นเฉยๆ
ครับก็ผมก็เลยว่าก็ดีแล้วที่มันไม่ขายอะครับเอามาให้พร้อมแล้วค่อยมาดีกว่ามันเสียชื่อแบรนด์โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันถือว่าเป็นการพูดคุยกันแล้วกันเนาะในมุมมองของเราว่าอนาคตของแต่ละค่ายจะเป็นยังไงแล้วในการเลือกซื้อก็จะได้มีข้อมูลมากขึ้นในการตัดสินใจแล้วกันว่าอนาคตของมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทั้ง
ไปเลย
Toyota และ Honda เราคิดว่าไม่น่าห่วงแหละน่าจะอยู่ในเมืองไทยได้แต่ถ้าอยู่ดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับพวกเขาทำยังไงต่อไปหลังจากนี้แล้วแหละนะครับโอเคยังไงถ้ามีความคิดเห็นไม่เหมือนกับเรายังไงก็ติชมมาแต่ขอแบบสร้างสรรค์อย่าด่าทอเพราะว่าผมด่ากลับนะครับถ้ามันไม่ make sense
เน้นว่า เราเป็นพวกกันได้ไหม ครับ
เพราะว่าย้ำจุดยืนอีกทีช่องเราชัดเจนว่าเราไม่ได้รับเงินจากค่ายรถ4ล้อเลยเพราะเราอยากอยู่ข้างผู้บริโภคเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เราทำให้ผู้บริโภคได้ดีขึ้นเสนอแนะมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่สร้างสรรค์ก็พูดตรงๆขออนุญาตด่าหรือลบ
ครับ
นะครับ
เอาเป็นว่าอยากให้พูดเรื่องไหนแนะนำมาเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันมาคุยกัน
นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคาที่ชาแนลในวันนี้ครับ
ครับ